สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหาร โดยนางสุภัตตาไพฑูรย์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนากอก อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ได้ทำการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้กับคนพิการ ในพื้นที่ตำบลนากอก โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หลังละ สองหมื่น บาท ซึ่งดำเนินการเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านรับชมภาพบรรยากาศค่ะ
คุณพมจกับอบตนากอกหลาย ๆ ที่มีโครงการมาปรับปรุงบ้านให้ถ้ามีโอกาสต่อไปก็อยากให้มีอีกอยู่ครับ